ออม
วอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
วอไม่มีทางไปแล้ว ไม่รู้จะไปพึ่งใคร เห็นแก่ที่เราเคยรักกัน ขอวออยู่กับออมด้วยได้ไหม นะออม วอขอร้อง จะหาว่าวอเห็นแก่ตัวก็ไม่ว่า แต่ตอนนี้วอไม่เหลือใครแล้วจริงๆ ออม ยังจำได้ไหม ที่เราสัญญากัน ว่าจะรักกันไปตลอด ไม่ทิ้งกัน
ฉันอาจจะดูเป็นคนใจดำที่เห็นแฟนตกทุกข์ได้ยากและไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย แต่ทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไป วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะวอ อากาศข้างนอกเริ่มร้อนแล้ว
จ้า
ดูสิเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย อุ๊ย เลอะหมดแล้ว เดี๋ยวออมเช็ดปากให้นะ ค่อยๆเดินนะ ระวังนะ อุ๊ย ไหวไหมวอ
ไหว
พักก่อนไหม
ไม่เป็นไร ออม สัญญากับวอได้ไหม ว่าเราจะรักกันตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ออมสัญญา ว่าออมจะรักวอตลอดไป
วอก็จะรักออมตลอดไป อย่าทิ้งวอนะ
ออมไม่ทิ้งวอหรอก ค่อยๆเดินนะ เดินไหวไหมวอ ให้ออมช่วยพยุงไหม
ไม่ต้อง วอเดินได้แล้ว วอไม่อยากให้ออมลำบากอีก
อุ๊ย ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
เดินเก่งแล้วนะเนี่ย อีกหน่อยคงไม่ต้องง้อออมแล้วมั้ง
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ ถึงวอจะเดินได้เหมือนเดิม แต่วอก็อยากให้ออมอยู่เคียงข้างวอตลอดไปนะ
อืม ได้เวลากินยาแล้ว
ขอบคุณครับ
วอมั่นใจแล้วเหรอ ว่าวันนี้จะไปสมัครงาน
มั่นใจสิ วอหายดีแล้ว อาจจะเดินขัดๆอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้น
งั้นเดี๋ยวออมไปเป็นเพื่อนดีกว่า เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยวอทัน
ขอบคุณนะ ที่ดูแลเอาใจใส่วอเป็นอย่างดี
ก็ออมรักวอนี่
วอก็รักออมนะ ออม วอได้เป็นผู้จัดการแล้ว ออม ออมอยู่ไหน ออม วอได้เป็นผู้จัดการ
ปล่อย
เป็นอะไรหรือเปล่าออม
ผู้หญิงคนนี้คือใคร มันไปอยู่ในกระเป๋าตังค์ของวอได้ยังไง
มันไม่มีอะไรหรอกออม
จะไม่มีได้ยังไง วออย่ามาโกหกออม ว่าไงวอ บอกออมมา บอกออมมาสิ บอกออมมา
เขาเป็นแฟนใหม่วอเอง วอเจอผู้หญิงคนใหม่แล้ว และเขาก็มีอนาคตมากกว่าออม
วอทำแบบนี้กับออมได้ยังไง เราอุตส่าห์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะ
หยุด เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะออม ถือว่าเราไม่มีความสัมพันธ์อะไรมากมายนะ
อะไรนะวอ
พี่รักบีมนะ
บีมก็รักพี่วอค่ะ
วอ
ออม
ทำไมทำกับออมแบบนี้ ออมดูแลสามีจนหายดี แต่สามีหนีไปแต่งงานใหม่เนี่ยนะ แบบนี้มันคือสิ่งที่ออมควรได้รับเหรอ
ออกไปเลยนะพี่วอเขาเลิกกับเธอไปตั้งนานแล้วอย่ามายุ่งวุ่นวายในงานแต่งของฉันนะ
นานแล้วงั้นเหรอ ยังไม่ถึงเดือนเลย แล้วก่อนหน้านั้น เธอกับสามีฉันก็แอบเป็นชู้กันมาตลอด อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
ฉันไม่ได้เป็นชู้พี่วอเขาเลิกกับเธอไปตั้งนานแล้วมีแต่เธอนั่นแหละที่ไม่ยอมเลิกกับเขา
เขาโกหกเธอนะสิ เขาโกหกฉันได้ เขาก็โกหกเธอได้เหมือนกัน
ออม ออกไปก่อนเถอะนะวอขอร้องวอไม่อยากให้มีเรื่อง เดี๋ยวบีมเขาจะดูเสียหาย
วอกลัวเขาเสียหาย แต่ไม่กลัวออมเสียใจ ความทรงจำของเรา คงไม่อยู่ในใจวอแล้วสินะ ออมเข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว ลาก่อน
บีม
อ้าวพี่วอมีอะไร
นี่มันอะไร
อ๋อ คุณแบ๊กเขาเป็นลูกค้าของบีม
ลูกค้า แล้วทำไมต้องเอาลูกไว้ในกระเป๋าด้วย
ตอนที่คุยงานกันเขาลืมไว้ บีมว่าจะเอาไปคืนเขา
โกหก พี่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนทำไมพี่จะไม่รู้ ว่าเธอกำลังคบชู้
บีมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาจริงๆเขาเป็นแค่ลูกค้าพี่วอน่ะคิดมากไปเอง
พอเถอะบีมเลิกโกหกพี่ได้แล้วบีมก็เคยอยู่ในสถานะนี้มาก่อนจำไม่ได้หรือไง
นี่พี่หาว่าบีมเป็นชู้เหรอ ได้ งั้นเราเลิกกัน
จะไปไหนพี่ไม่ให้บีมไป
ไป บอกให้ไปงั้นไป
โอ๊ย ออม ช่วยวอด้วยนะ ออม ออม
ในนี้มีเงินอยู่50,000 บาท วอเอาไปรักษาตัวนะ แต่สำหรับออม เราไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก โชคดี
ออม เดี๋ยวก่อนออม ออม
แดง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  หนูชอบวิ่งหนีให้ผู้คนคอยวิ่งเลยจับ หนูชอบเลยงับทั้งที่ฟันหนูยังไม่ขึ้น หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าไม่เหมือนตัวอื่น น่ารักสดชื่นยืนสีขาทำหน้าหมูเด้ง